โอ้โหปลาคาร์ฟที่คาเฟ่ปลาบอน ไปปลาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปลาลินหน่อยนะจ้า สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้ปารินจะพาไปเที่ยวที่
ป้าบุญคาเฟ่
ไปกันเลยค่ะ
ไปกัน
ก่อนอื่นเราต้องเดินไปจองโต๊ะก่อนนะครับ
โอ้โหปลาคาร์ฟ คาเฟ่มีปลาเยอะมากเลยจ้า
พอเข้ามาถึงที่นี่ที่นี่ก็จะเย็นสบายมากเลยนะครับทุกคนมีคนเยอะมากเลยครับและที่นี่ก็จะร่มเย็นสบายมากเลยนะครับมีไอน้ำตลอดเวลาเลย
โอ้ ปลาต้นกล้าทำพิธีมนต์เรียกปลาสิ
โอ้
มาครับพี่ต้นกล้าจะทำพิธีมนต์มนต์เรียกปลาครับ อ้าว โอ้มาแล้วโอ้โห
โอ้ โอ้โหปลาคาร์ฟ
นอกจากปลาคาร์ฟแล้วที่นี่ก็จะมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยครับเช่นกระต่ายปาลินเห็นกระต่ายไหม
เค้ก
จะมากินอาหารแล้วปาลิน
กระต่ายจะมากินอาหารแล้ว ไปค่ะเดินไปหาหมามีหมามีอยู่ไหนนะ โอ้ยมีไก่มีไก่ไปดูไก่กุ๊กด้วย
โอ้โหมีไก่ด้วยปาลินเห็นไก่ไหม
เค้ก ทุกคนเห็นไหม มาเที่ยวกับปาลีด้วยเลยค่ะ พ่อค่ะมีลูกหมูด้วย
ไหนมีลูกหมูเหรอ ไหน
เห็นหมูไหม
หมูมีกี่
หมูมีกี่ตัวมีจันจ้า
มีกระต่ายด้วยอันนี้มีลูกหมูกี่ตัวไหนแม่มันนะลูก
นั่นไงแม่มัน
โอ้ลูกหมูมีกี่ตัว อุ้ยเจอกระต่ายใกล้ๆด้วย
เห็นปลาต่ายไหมพี่ต้นกล้า
เห็นครับ
โอ
กระต่ายมันโดนมันโดนกระต่าย
้ เออกระต่ายมันโดนก้นกระต่าย
เห็นแล้วปิดไหมพี่ต้นกล้า
เห็นครับ
ไหนเห็นไหมพี่ต้นกล้าอยู่กรงนกแก้วแล้วน่ะ โอ้มีนกแก้วด้วยเพิ่งเคยเจอเลยนะปรินไปดูนกแก้วกัน
โอ้โหนกแก้วโอ้ นกแก้วมาคอนสีเขียวน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้
โอ้แก้วสีเรนโบว์น่ารักมากเลยค่ะอย่าเอามือไปแหย่นะพี่ต้นกล้าเดี๋ยวมันจิกหัวนะ
จิกหัวโล้นๆเหรอ
นกแก้วสีเขียวน่ารักจังเลย
อะไรนะ นกแก้วมันจะกัดมือนิ้วมือนะคะ
นั่นไงมีนกแก้วเยอะแยะมากเลย
ปรินดูนกแก้ว
นั่นคืออะไร เอ๊ะต้นกล้าเห็นอะไรในต้นไม้ล่ะไก่งวงแน่นอนเลยบอบอบอ
บอบอ เห็นไหมเห็นไก่งวงไหมทุกคน
และนี่ก็คือเสียงสวรรค์ของเรานะครับทุกคน ตีดตีดตีด ในที่สุดเราก็ได้โต๊ะแล้วนะครับทุกคนมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้โต๊ะริมน้ำหรือเปล่านะ ไปกันเลยครับ
ไปกันเราจะไปนั่งกินข้าวแล้ว
โอ้ยเห็นนี่ครับทุกคนที่นี่เขาก็จะมีม้า แล้วก็สัตว์ต่างๆไว้ให้เด็กๆดูด้วยนะครับ
ไปพี่ต้นกล้ารีบเดินอ้อมไปเลยครับลองเราอยู่ฝั่งนู้นครับ แมนครับ
มีม้าสีขาวด้วยนะครับทุกคน และตรงนั้นก็จะเป็นบ้านของกระต่ายที่นี่ สิบ้านของกระต่ายน่ารักมากเลยนะ เห็นไหมครับทุกคน เดินไปรอบๆบรรยากาศร้านป้าบุญคาเฟ่ สดชื่นและก็เย็นสบายมากเลยนะครับทุกคน
นี่
นี่ครับเห็นไหม
ไหน
เรามาดูกระต่ายกันทุกคน
อันนี้เป็นบ้านกระต่ายเหรอ
น้องๆจะเห็นไหมครับว่ากระต่ายอยู่ในบ้านด้วยนะ
โอ้ยมีกระต่ายด้วยทุกคน
นี่ไง บ้านของกระต่าย เห็นไหมครับทุกคน ไปครับเราได้ที่นั่งโต๊ะแล้วครับทุกคน
พี่ครับ
ลุ้นกันครับว่าจะได้โต๊ะริมน้ำหรือเปล่านะครับทุกคน ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ติดตามตอนต่อไปที่คาเฟ่ป้าบุญนะครับ เราจะเจอปลาเยอะไหมกว่าเดิมไหมทุกคน